หอยตะเภา
เอาในนาน้อยอะไรคะ
หอยเจดีย์ไง
จ้ะ
หอยเจดี
จัก
ต้มเลย
เราเห็นแต่เปลือกมันนี่บ้านเรา เนื้อไม่
ลึกมันออกมาเบื่อต้มอ๋ออยู่ตรงนั้นเอาหอยต่อไปนะบดหยิบขึ้นมา
นี่หอยตะเภา
หอยตะเภาค่ะหอยตะเภาเอาหอยต่อไปค่ะ
นี่หอยลาย
ไม่ได้ เราเจอ
รู้จักปี้ตัวหอยลายต่อไปค่ะ
หมดแล้ว
อันนี้อันนี้อะไรหอยว่านไหมไม่ใช่หอย
หอยอะไรนี่คะ
อะไรก็ไปเรื่อยใช่ไหม
เออโรยจริงโรยจริง โรยจริง นี่หอยอะไรนะ
อ้อยดาว
หอยขี้ผึ้ง
อ้อยดาว
เอาทีนี้ก็ยังหอยดาวอ่ะอืมหอยดาว
นี่ไปเรื่อยไหมหอยไร
อ้อยชีดทีนี้ก็อยากอ้อยชีดแต่หนูไม่รู้ก็
หอยชีด
แต่แต่เราต้องคิดเรียกไปเมื่อนั้นนะ
จ้ะ
ถึงไอ้ไอ้นี่ไอ้โถนี่ก็เอาไปทำเผื่อเวลาเขาย่าหอย
แต่เปลือก ไม่ว่าเล่นเงื้อ
อุปกรณ์หน้าหอยบันเนียงก็ทำเผื่อเวลาถึงฟังกัน
ทิ่มลงไป
ทิ่มลงไป
มันพอน้ำไหม
จ้ะ
มันพอน้ำ
ห้ารูเดี๋ยวพอน้ำถึงกับทิ่มมันน่ะนะอ๋อ ถึงกับทิ่ม
แจ้งเลยเอาที่งัด
ถึงกับงัดขึ้นมา
จ้ะ
เป็นลูกพอน้ำโอ้
อาวุธประจำตัว
นี่แหละว่ามาไหม
ไม่ได้
มา
อันนี้ก็ไม่
ยังมันยัง
เอ๊ะเรียกว่าเขาอยู่คนเต็มเล่เลยคน
เวลาน้ำลงมันยังตัวนะ
นี่ฮะไปกินมาไปขายอ่ะ
ไปกิน
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขาย